สวัสดีครับ พบผมเทคนิคคนเมืองนะครับ วันนี้นะครับมาดูการซ่อม BMS นะครับ ตอนนี้ BMS ฝั่ง discharge นะครับ คือมันช็อตนะครับ ผมถอดออกแล้วนะสี่ตัวนะฮะ คืออาการมันเริ่มแรกก็คือขั้วแบตช็อตนะครับ โหลดมันเกินนะครับ เกิน BMS BMS ตัวนี้ 40 แอมป์แต่โดนดึงโหลดมากกว่า 40 แอมป์นะมันเลยช็อต MOSFET พัง 4 ตัวนะครับ ผมจะให้ดู MOSFET ที่พังนะครับ ผมจะวัดไฟนะครับ จับจุดนี้นะครับ นี่คือขา gate มี 13 โวลต์นะครับ นี่นะครับอันนี้ผมปิดนะครับ discharge อันนี้ของ ANT นะฮะ discharge off นะครับ ติดนะฮะนี่ไม่มีไฟออกนะครับ0โวลต์นะฮะเห็นไหมครับ ฝั่ง discharge เดี๋ยวผมจะปิดฝั่งชาร์จนะครับ คือ MOSFET ฝั่งล่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูครับ นี่นะฮะไม่มีสักโวลต์นะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวจะเปิดชาร์จนะครับ ตัวล่างคุมงานชาร์จนะครับ นี่นะมาแล้ว 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะเป็นแบบไอ40 แอมป์นะครับ กับ 80 แอมป์มันเหมือนกันนะครับ body แบบนี้ แค่ 80 แอมป์มันก็เพิ่ม R นะครับ 100 โอห์มมา 8 ตัว แล้วก็ MOSFET เป็น MOSFET รุ่น 100 แอมป์120 แอมป์100 โวลต์นะครับ แต่ไม่รู้แอมป์เขาถึงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือ 400 แอมป์อย่างเงี้ยนะฮะ4ตัว 400 แอมป์อย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ถึงหรือเปล่าครับ แค่ช็อตไปนิดหน่อยมันก็ไม่ตัดแล้วนะฮะเราต้องตั้ง overcurrent เนี่ย เดิมมันตั้ง 200 แอมป์นะครับ มันไม่ตัดหรอกครับ มันก็เอาจนตัวไหม้นะฮะ คือแนะนำให้ตั้งไว้ที่ 100 แอมป์พอนะครับ ตั้งไว้ที่ 100 แอมป์นะฮะ100 แอมป์พอ 100 แอมป์นี่ก็เยอะแล้วนะฮะ ตัวแบ่งตัวละ 25 แอมป์อย่างเงี้ยฮะ over protection นะความหมายของผมนะ ส่วนไอ้ที่ไฟกระพริบมาแมบมาแมบเนี่ย อันนี้มันเป็น active balance นะครับ active balance ด้านหลังมีทรานซิสเตอร์ มีบลูทูธเป็น smart BMS นะครับ อันนี้ก็มีชิปอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะ ชิปแบรนด์อย่างมของจีนนะ ด้านหน้าก็มีชิปอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คุมเกี่ยวกับ balance นะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับวัดไฟนะครับ วัดแรงดันไฟ ควบคุมอันนี้เป็นเหมือน CPU นะครับ ไอตัวนี้ก็ MOSFET นะครับ หาซื้อเปลี่ยนได้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนก่อนตีมันช็อตเนี่ยมันจะขึ้น error นะครับ เปิดแอปมาเนี่ย เปิดแอปมาแล้วปุ๊บมันจะขึ้น error เนี่ย static เนี่ย battery status มันขึ้น error จะได้กับ error ถ้าขึ้น error เนี่ยแปลว่า MOSFET ช็อตแค่นั้นครับ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนเนี่ยเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ